สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการจูนช่องสัญญาณทีวีแบรนด์ Altron รุ่น LTV-4301 นะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมา มันก็จะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับ เราก็เลื่อนครับ ไปที่ไอคอนที่มีชื่อว่าแหล่งเป็นรูป พอร์ตต่างๆนะครับ ให้กดเข้าไปครับ มันก็จะขึ้นทางแถบซ้ายมือนะครับ เป็นซอสต่างๆ ให้เราเข้าไปที่ทีวีครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เรา กด ปุ่มเมนูนะครับ ปุ่มนี้ นี่ครับ ที่รีโมท มันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมา ให้เราเลื่อนไปที่ ไอคอนคำว่าช่องนะครับ ไอคอนที่ 3 กดเข้าไปครับ มันจะขึ้นแถบเมนูทางด้านซ้ายมือ ให้เราเลื่อนลงมา ที่คำว่าสแกนอัตโนมัติ กดเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุด ที่คำว่าเริ่มสแกนค้นหา กดครับ เพื่อทำการจูนช่องสัญญาณทีวีนะครับ เราก็รอจนกว่ามันจะครบ นี่ผมจะสกิปไปตอนที่จูนเสร็จแล้วนะครับ หลังจากจูนช่องครบเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ เรากดตกลง เป็นอันเสร็จขั้นตอนการจูนทีวีสำหรับรุ่นนี้ครับ ขอบคุณครับ